ปิดทริปครับอยู่บ้านก็มาล้างรถ ก็ เดือนหนึ่งเต็มๆไม่ได้ล้าง S พัน GSA นะครับ วันนี้เรามา ล้างทำความสะอาด นะครับ เดี๋ยวต้องหาทริปออกไปเที่ยวหนีน้องตุน เดี๋ยวเราหนีน้องตุนไป นะครับ เราอยู่กันที่ ปากท่อลาดลีครับเดี๋ยวเราหนีไปเที่ยวสวนผึ้งสักหนึ่งทริป นะครับ วันนี้ล้างสองคันเลยครับ ดูคติแปดสองหนึ่งของเจ๊น้อยแล้วก็ S พัน GSA ของ MongRider เก้าเก้า นะครับ อยู่กับไอ้หลามแล้วก็ ดูคติมอนสเตอร์ เปลี่ยนกระจกหน้ามาใหม่ครับเป็นไงครับช่างนัด สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ดูดีมีสกุลขึ้นมาทันทีนะครับ รถมีความคลาสสิกเข้ามาทันที อันเดิมไม่เท่ เราก็ต้องเปลี่ยน เป็นชุดใหม่ไฟกระพริบไป กระจกสองหลังครับ ถ้าไม่มีนี่อันตรายนะครับ นะครับ